มาที่หน้าเลยแรงๆเลย เห็นไหมครับมือเราอยู่ที่นี่เวลาเราตั้งการ์ดเราตั้งอยู่แล้วจงมวยวันยัดมายัดมาเลย ยัดได้แรง ให้ไว พบกูแดนคืน เห็นไหมครับมันเกิดอะไรขึ้นเกิดสัญชาตญาณฉะนั้นกลับมาที่เบสิกเหมือนเดิม ครูแดนต่อยตะวันปัดนะครับช้าๆปั๊บ ช้าๆปึ๊บให้ไวนะตอนนี้ครูแดน ถ้าศิษย์ในสำนักเริ่มเป็นแล้วผมก็จะเริ่มเพิ่มระดับความไวของหมัด นะครับลักษณะมันนี้ดูใกล้ๆนะ เข้ามาใกล้ดูหมัดครูแดนจะไวมากนะครับ เห็นไหมปัดไม่ทันเลยเห็นไหม ถ้าเวลาใช้จริง คือเราต้องต่อยแบบ ไว ต้องฝึกปฏิกิริยาของผู้รับด้วยนะฮะ ไวมากก็ไม่ดีเพราะเดี๋ยวเขารับไม่ทันเห็นไหมฮะแต่ ถ้าคุณแดนต่อยไปไวถึงแม้ว่าน้องตะวันจะรับไม่ได้แต่ เราไม่เกิดการโจมตีถูกต้องไหมครับเพราะเรามีการป้องกัน เราไม่โดนอาวุธของคู่ต่อสู้นะครับดูนะ บิดตัวสลับด้วย เห็นไหมครับครับถ้าทุกเขาต่อยซ้าย